ครับพี่น้องครับ สวัสดี ยะมือเที่ยงมือบ่ายพี่น้องครับมื้อนี้นะครับจารย์หลอยกับทีมงานนะครับได้รถมาใหม่คันหนึ่งนะครับ วีออดครับวีออดนะครับสวัสดีครับน้องบี
สวัสดีครับผม
โอ้มื้อนี้บ่ได้ใส่สุดพิธีเนาะมื้อนี้เนาะ
บอครับวันนี้วันหยุดครับ
ท่านอบตนำโอ้สบายดีเฮา ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่น้องครับนี่ครับรถใหม่นะครับพี่น้อง
สุดยอดเลยครับคันนี้
เบิ้งแม็กงามขนาดเลยครับคันนี้
งามงามงาม
นะครับปาดโถมาใหม่มาใหม่
งาม
เดี๋ยวพาพี่น้องเยี่ยมชมภายในรถก่อนพี่น้องครับ ขออนุญาตรีวิวครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ รถคันนี้นะครับ อบตเพิ่นได้มาใหม่นะครับจานร้อยรวมหุ้นน้ำคันนี้นะครับ พี่น้องครับ <laughs> มีการหุ้นกันเกิดขึ้นแล้วครับพี่น้องนะครับ
กำผ้ากำมะหยี่
ช่วงนี้เอาทุกอย่างครับพี่น้องช่วงนี้นะครับจานร้อยหุ้นครับอบตครับพี่น้อง รถคันนี้นะครับ หุ้นกันซื้อมานะครับ เพราะว่ารถเป็นรถของคุณครูบ่หรือหยังนี่แหละนะครับ
โตโยต้า วีออสครับผมปีสองพันสิบสามครับ
อืม แมนแมนครับ
ตัวนี้เกียร์เกียร์ออโต้ครับผมเกียร์ออโต้เอ่อเครื่องอยู่ประมาณพัน
คันนี้บ่
พันห้า
พันพันหา
พันห้าครับ
พันห้าร้อยซีซี
คันนี้
หนึ่งพันห้าร้อยซีซี
หนึ่งพันห้าร้อยซีซี
เหมาะสำหรับหนุ่มหล่อสาวสวยคนไหนที่อยากจะ มีของสวยๆงามๆประดับ
อืม
ไว้ที่บ้านครับผม
วีออสสีดำ
เอาไปใส่ประโยชน์ก็ดีรุ่นนี้
ครับพี่น้องครับ
ผมเคยใส่อยู่ช่วงนึง แต่รุ่นเก่ากว่านี้ยังดีแต่ตัวนี้ดีกว่า
ตัวนี้ตัวนี้ตัวใหม่กว่าเนาะ
ครับ
ทะเบียนเต็มครับพี่น้องครับ ทะเบียนปี หกสี่ครับเนี่ยนะครับทะเบียนมาอันนี้ใหม่เลย ระบบไฟฟ้าเนาะทานเนาะกันนี่เนาะ
ครับระบบเบรก เอ บี เอส
ระบบเบรก เอ บี เอส
แอร์แบ็กคู่
แอร์แบ็กคู่นะครับ
รุ่นนี้
แอร์แบ็กคู่
เดี๋ยวผมจะพาฟังเสียงเบิ่งครับ
นะครับ รถสวยอ๋อสตาร์ทเบิ้งบี
ครับ ผมชมชมชมของชมของเครื่องก่อน
นะครับเปิดเปิดเครื่องพี่น้องเบิ้งน้ำนะครับ
ครับของเครื่องก่อน เดิมเดิม
เออนะครับผม
เดิมของเดิม
คันนี้จัดร้อยหุ่นครับอบตนะครับพี่น้องครับ
ครับ
<laughs>
กันกันนี่บ่บ่เคยเกลี่ยสีเลย
คัน
สีเดิมๆไม่เคยเกลี่ย
วีออสนี่มาจอดข้าวเดียวนะครับ พี่น้องได้ขายไว้ตัว
พี่ออดนี่เป็นรถขายขายไว้รถตลาด
อ่ะสุดอ่าสุดก่อนนี่มีสองคันพี่น้องครับขายไปแล้วโอ้
หน้าเดิมครับนี่นี่ในเบื้องน้ำข้านข้านเดิมครับ
อืม
ฝากระโปรงเดิมสติกเกอร์ยังอยู่ครบ
นี่ครับ นี่นะครับ
ครับสติกเกอร์ครบหมดเลยกอกระโปรงว่ากอครบ
โอ้เยี่ยมๆเลยตัวนี้เนาะ
ไม่เคยแกะฝากระโปรง
ไม่มีชนครับผม
เดิมๆเลยตัวนี้
น็อตไม่เคยขันเลยครับนี่เขาเรียกว่ากันภาษาซูโมนิเซียนรถก็น็อตไม่ไม่ขยับ
อืม โอ้ภาษาสร้างเนาะนี่เนาะเบิ่งตัวนี้เนาะ
นี่ ครับ น็อตไม่ขยับถ้าถ้าขันน็อตปุ๊บมันจะมีห้อย
อ๋อ
คือหัวน็อตสีมันจะมีรอยอยู่แล้วอันนี้จะบ่มีเลย
อืมอืม
น็อตทุกจุดไม่เคยขัน ไม่เคยแตะครับหน้าเดิม
นี่นะครับ เบิ่งสังเกตเครื่องเอาสตาร์ทเครื่องเบิ่งให้พี่น้องฟัง พิตตี้บีบี เมื่อนี้บ่ได้แต่งตัวมาเมื่อนี้สิไปเอารถจานร้อยครับพี่น้องรถจานร้อย อ่าเขาถอยส่วนหน้านะครับหน้าบุ๊บไปเข้าอูประมาณอาทิตย์หนึงแล้วนะครับ มื่อนี้ก็เลยสิไปเอาครับเพิ่นโทรมานัดแล้วว่าให้ไปเอารถนะครับเอาฟังเสียงพี่น้องมานี่ โอ้ โอ้มีการเหยียบคันเร่งชั่วพร้อม
เครื่องดี
อ่า อืม
เสียงทอนี่แล้วแต่มักนะครับ
ครับอืม
เดี๋ยวบึ้มบึ้มก็ไปเปลี่ยนเอา
นี่เราแม็กแล้ว
แน่นอนโอ้ล้อแม็กไหม
แต่ว่าล้อแม็กนี่
นี่เราแม็กแล้วเหลือแต่เหลือแต่เหลือแต่พอ
เนี่ยครับล้อแม็กงามแล้วนะครับ
ถ้าเกิดแบบผู้หญิงใส่แบบ ผู้หญิงใส่แบบอยู่น้ำบ้านเนาะบ้านอยู่ในซอยกะเสียงนี่แหละครับเงียบดี
อ่า อ่า แน่นอน
เอาไว้รุ่นรุ่นแม่ก็แต่งท่อ
คันนี้เขาตั้งราคาอยู่ที่
สามแสนหนึ่งหมื่นบาท
สามแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับผมคันนี้นะครับ
ครับผม สามแสนหนึ่งหมื่นบาทรถปีสิบสาม
คันละคัน โอ้รถพศอ่า
สิบสามจดทะเบียนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
โอ
สิบสามจุดสิบสี่
้ โอ
เป็นตัว E ตัวร่องท็อป
้ ลองท็อปนะครับ
เออฝากระโปรงกดฝากระโปรงท้ายได้ดี
โอ้เบิ่งฝาถ่ายน้ำ
ฝากระโปรงท้ายฝากระโปรงท้าย
นี่ครับพี่น้องครับเบาะ
ดึงก่อนดึงก่อนอ่าดึงแล้วดึงแล้วครับผม
เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ เบาะกำมะหยี่นะครับมี มี belt นะครับเนี่ยสาย belt มีเบิดนะครับ
เอาที่รถเนี่ย
ครับพี่น้องครับมี belt ด้วยนะครับสามอัน นะครับ belt สามเส้นทั้งหลังนะครับ
ครับ
ยังใหม่ๆเลยนะครับพี่น้องครับ
เว้ยแต่ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่างามอีหลีเราก็รถแบบผมมีตำหนินะครับรถคันนี้
อ่า
หลังก็เดิมครับ
แล้วก็ แล้วก็ส่งถือพร้อมนะครับหาพันกว่าบาท
ตะเข็บเดิม
อืม
สิส่งหาพันกว่าบาทหกพันกว่าบาทกันแล้วแต่เลือกเลยครับแมนครับ
คำแม่นดาวเป็นบ่ แต่ว่ากรณีนี้อ่าผมกับอ่าจารย์ร้อยกับท่านอบตว่าขันแม่นซื้อสดครับลดให้เป็นหมื่นเลยพี่น้องเด้อ
รถเป็นหมื่นครับรถเป็นหมื่นครับ
นะครับขันขันตัดสดนี่
แถมค่า แถมค่าโอน
แถมค่าโอนโอนฟรีมันนะเอาเอาหนีหัวคน
โอ้
หนีหัวพิตตี้คอย
มีเบิ้งผ้าเบิ้งรออะไรนี่
รออะไรโอ้ยรออะไรอยู่ท้ายหมดละอยู่หลังหมดละ
ครับ
ปึ๊กพอดีเลย
นี่นี่นี่ สวย
อ
อะไรก็สวย
ครับอุปกรณ์ครบ
ืม รออะไรครบครับมีแม่แรงเนาะ
สีชมพูน่ารัก
ในแรงครบโฟมยังแน่นๆเลยโฟมไม่ทันขาดครับ
อ่ามีแม่แรงมี โอ้นะครับพี่น้องครับ
โฟมตัวนี้สวย
สวยงามมากเลยนะครับนี่ครับเอาในเบิ้งทัวร์ทุกขั้นเลยมานี่นะครับทัวร์รถเลย
ตัวต่อไปครับตัวท็อปตัวท็อป
ลองครับวะ
อ๋อ พิตตีบีลองครับบ่พิตตีบี
ลองขับลองลองมือในตัวลองขี่ตัวนี้เบิ้ง
อ้าวลองครับลองครับ
เอาไปให้พิตตีลองเบิ้งจักรอบครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเบิ้งการไปออกตัวของเพิ่นนะครับ
ไม่สวย
สามแสนหนึ่งหมื่นบาทครับพี่น้องครับคัน คันซื้อสดมีรถให้เป็นหมื่นเลยพี่น้องนะครับบ่ต้องห่วงครับนะครับโอนฟรีพร้อมนะครับ ครับมีค่าน้ำมันส่งให้พร้อมพี่น้องเอ้ยนะครับบ่ต้องห่วงครับรถคันนี้นะครับ เฮาเฮ็ดให้ สุดยอดเลยนะครับ รถคันนี้ครับเป็นรถคันแรกของจารย์หลอยครับที่ร่วมหุ้นครับท่านอบตเพิ่นนะครับ <laughs>
ครับ
เอาฟังเบิ่ง
นี่คือเร่งให้ฟัง่
แน นะครับเดี๋ยวให้น้องบีบี ลองเลื่อนให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
ตัวอะไร
โอ้ยบ่ต้องเร่งดอกเร่งกันหยังนั่นนี่
<laughs> ไปเลยนะ
มันบ่แม่นเกียร์นี่เกียร์ออโต้
ช่วงช่วง
บ่แม่นเกียร์อัน
เร่งแบบว่าเครื่องมันแน่นครับเครื่อง
อ่าบ่แม่นเกียร์ธรรมดามันเป็นเกียร์ออโต้ครับพี่น้องครับ แน่ ไปแล้วครับพี่น้องไฟท้ายไฟเบรกติดเบิดนะครับ ไฟเลี้ยวครับ สวยครับรถคันนี้นะครับ แน่ฟังเสียงเลยครับ ว้าเหมาะสำหรับท่านหญิงท่านชายนะครับ นะครับได้การเลยนะครับ ไปเดี๋ยวจะกลับมาคราวเดียว นะครับโฟกัสนี่ก็ยังคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับโฟกัสนี่นี่ขี่ไปเที่ยว หนองคายมือนะนะครับไปไหว้พระเก้าวัดนะครับนี่โฟกัสนี่ก็ยังคือเก่านะครับพี่น้อง นะครับยังไม่ได้ปล่อยนะครับโฟกัสนี้ มื่อนี้ขออนุญาตรีวิวครับพี่น้อง นะเพราะว่าอาจารย์หลอย มีเงิน นิดๆหน่อยๆเลยหุ้นกับท่านอบตเพิ่นนะครับเอารถจับรถมานะครับให้ แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ อันนี้กันนะครับโอ้มาแล้ว โอเค
ยอดครับ
แน่นเตียกกันวะ
ขี้ดีขี้ดี
อ๋อ
สมรรถนะกะถือว่า ผ่านออกโรงงานหมดแล้วครับถือว่าถือว่าเยี่ยมเลยครับ
ครับผม เนาะโอ้ระบบ
รถก็บ่ค่อยสายปานใด
เขาท่าเบิด รถนิ่งปะบ่ทรายเนาะ
นิ่งครับ เมื่อกี้แล่นได้ร้อยสิบหนึ่ง
อืม โอ้บอกกับใหม่ๆเลยพี่น้องเลยนะครับ ไปถอยเข้ามานะครับนี่พี่น้องเบิ่งน้ำกันครับ ลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่งนะครับธุรกิจไม่จานร้อยนะครับ บ่ได้ลงหุ้นน้ำเพิ่นหลายดอกหุ้นหน่อยเดียวนะครับประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละหุ้นน้ำเพิ่น <laughs> จานร้อยบ่ค่อยมีเงินนะครับก็คุยกันอยู่คันมีเงินก้อนก็สิฝากเพิ่น นะครับซื้อรถมาจอดจักคันนะครับเป็นของเจ้าของแล้วก็ให้เพิ่นขายนะครับ ขายน้ำกันวันละ แต่ว่าในลองเบิ่งครับพี่น้อง แต่มีแฟนคลับ เอฟ ซี ทักทายเข้ามานะครับอยากได้คันนี้นะครับ เข้ามาเลยเข้ามาเลย เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจ กำลังสิกลับขึ้นมาดีนะครับพี่น้องครับจ่าร้อยก็เลยอยากลองเบิ่ง นะครับเศรษฐกิจกำลังสิเบิดบอกง่ายคือสิเบิดโควิดแล้วพี่น้องนะครับจ่าร้อยก็เลยอยากหาแนวเฮ็ด เสริมอีกจักหน่อยนะครับเสื้อผ้าก็ขายพี่น้องนะครับ จ่าร้อยขายเสื้อ นะครับขายเสื้อ ยู เอส มือสองพร้อมนะครับเนี่ยบ้านนี้เลยลองเบิ่งรถนะครับได้คันนี้มาใหม่ นะครับไปซื้อเอา น้ำเพิ่นเมื่อวานนี่เมื่อก่อนนี่นะครับคันนี้นะครับ ไปกับอบต นะครับลองหุ่นเบิ่งจะคันดูพี่น้อง นะเอาแฟนครับ เอฟ ซี ผู้ใดอยากได้ทักทายมาเด้อครับเด้อคันนี้นะครับ วีออสสีดำนะครับปีสิบห้า
สุดยอดครับอันนี้
เนาะ สองพันสิบห้าท่าน
ร้อยสิบสาม
เออสองพันสิบสามนะครับพี่น้องครับ
สองพันสิบสามครับเกียร์ออโตเมติก
สองพันสิบสามปีห้าเจ็ดเนาะ
ครับ
อืม
ท็อปตัวอี
เครื่องพันเก้า
ลองครับตัว อี พี่น้องครับนี่ครับข้อมูลเป๊ะ นะครับล้อแม็กเต็ม นะครับสีสวยนะครับภายในสุดยอด นะครับกุญแจรีโมทเนาะกุญแจสองดอก
นี่กุญแจมีกุญแจสำรอง สองดอก
นี่กุญแจรีโมทด้วยนะครับอ่ะโอเคขอบคุณมาก
ครับผม
ขอบคุณน้องบีบีที่ เอาล็อกเลยเถอะ
เปิดให้
ปินปิน อ่า นี่ครับเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งขั้นโซนพวงมาลัยทั้งหน้า โอ้ นี่
เรียนใหม่ปะ
เบิ่งเรือนใหม่แล่นขึ้นบ่ครับพี่น้อง เบิ่งเกก อ่ารถแล่นประมาณยัง
แสนแสนกว่าโลครับ
แสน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 เก้า
แสนเก้า
เนาะ
ถึงสองแสนปี
โอเค
ธรรมดาปีสองพันสิบสามครับ
ครับผมเอารถแล่นแสนเก้านะครับพี่น้อง จอดิจิตอลเนาะ
ครับผม
นะครับ
ถ้า
นี่ครับหน้าปัด
ไอ้ถ้าเปิดตัวนี้ครับถ้าเปิดกุญแจเนี่ยถ้าไฟพวกนี้ขึ้นเนี่ยมันไม่มีปัญหานะครับเวลาสตาร์ทเวลารถ
บ่ได้มันหายไปซุ่มนี่
มันก็หายไปเอง
อันนี้ไฟปกติไฟโชว์นะครับ ระบบเครื่องเสียงเป็นเลนดิสเนาะ แผ่นดิสบ่เนี่ย
ที่ดีเลยนี่
นะแผ่นดิส เอ็ม พี สาม นะครับแล้วก็มี ยู เอส บี นะครับฟังเพลงได้สบาย
เสียบโทรศัพท์
เสียบโทรศัพท์ได้ครับพี่น้องครับเนี่ยนะครับ
อยากสูบก็ได้ไม่อยากสูบ
โอ้ นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับพี่น้องสวยงาม เบาะไม้นะครับพี่น้อง คอนโซลงามทางในนะครับเนี่ยนะครับเหมาะสำหรับ รถท่านหญิงท่านชายนะครับเนี่ยสำหรับผู้มักแบบคล่องตัวนะครับ ผมเรียนในเมือง นะครับจืดจาดจืดจาดหรือว่าสิเรียนน้ำบ้านนอกบ้านนาเฮาก็ได้นะครับสิเป็นครูเป็นอาจารย์เป็น คุณหมอ
พากันมาเบิ้งเลยครับ
นะครับเป็นพยาบาลนั่นสิโอ้สุดยอดครับรถจังสี่นะครับเป็นอบตหรือว่าเป็น เทศบาลนะครับใส่ดีครับรถรุ่นนี้นะครับ อ๋อนี่คันนี้มาอีกแล้วนะครับคันนี้อบตกับมาใหม่กันครับ นิสสัน นิสสันอเมร่าครับพี่น้องครับโอ้ยคันมาไว้กว่านี้ถึงเลขครับพี่น้อง นะครับสี่หกหกสี่ครับพี่น้องครับเลขออกไปงวดว่าหันนะครับ
นอน
แต่ว่า โอ้ยเสียดายเนาะคันมาเร็วกว่านี้ได้เลยครับคันนี้ นี่ครับอีกคันหนึ่งครับ อันนี้หัวแต่เขามา เขามาจากมือก่อนตัวนี้ ก้อนเลขออกเนาะ เพราะว่าผมเห็นหน้าเมื่อวานนี่เขาเมื่อวานนะครับ นี่นะครับน้องชายเพิ่นเอาเขามาจอดนะครับน้องหนิง นะครับ นี่คันนี้ มาเพิ่มอีกคันหนึ่งครับคันนี้ตัวใดก่อนคันนี้ ตั้ง
ราคาอยู่หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันบาท
หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับคันนี้สดลดให้ คือเก่าคือเดิมพี่น้องครับ ถ้าซื้อสดลดเป็นหมื่นคือกันนะครับ เรียบร้อยครับเนี่ยน้องหนิงเอามาส่งแล้วนะครับ
เดี๋ยวกันนี้คอยรีวิว
ซื้อสดลดเป็นหมื่นนะครับเอา รีวิวเพิ่มเติมอีกขั้นหนึ่งพี่น้องครับ จะหน่อยหนึ่งนะครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเนาะ
แม่นครับ
หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันพี่น้องครับโอ้ราคานี่ครับนิสสันอเมร่าปี
ปีสองพันสิบสอง
สองพันสิบสอง
ตัววี
ปีใหม่กว่าขั้นนั้น ปีใหม่กว่าวีออดบ่โอ้เก่ากว่าโอ้สิบสามเนาะวีออดสิบสามหนึ่งสิบสองเนาะ
สวยครับไอ้ล้อก็สวย
ครับ
อันนี้เพิ่งไปเปลี่ยนล้อใหม่เลย
อืม อันนี้ไปเปลี่ยนแม็กมาใหม่นะครับพี่น้องครับนี่นะครับทั้งอูเขาจัดการให้เลยนะครับ สองพันสิบสองครับพี่น้องครับเก่ากว่าวีออดปีหนึ่งนะครับ แต่ว่าขั้นนี้ประมาณแสนเก่า
ท่านี่กับรถผู้หญิงใส่เลย
อืมอามิล่าผู้ ผู้หญิงใส่ผู้ใส่ก็ใส่ได้
ใช่ใช่
โอ้
เป็นผู้หญิง
โอ้เขาท่าแต่ว่า เบิ่งขนาดเบิ่งเบาะก่อนนะครับ ตอนนี้ อันนี้กับเบาะกำมะหยี่ครับภายในครับโอ้งามงามเบาะสวยด้วยนะครับนี่นะครับซื้อสดลดให้หมื่นหนึ่งครับคือกันครับขั้นนี้นะครับพี่น้องนะครับดาวก็สิประมาณสามสี่หมื่นพี่น้องนะครับดาวสามสี่หมื่นแล้วก็ส่งแบบ
เครดิตดีฟรีดาวกัน
ฟรีดาวเนาะคันเครดิตดีเนาะโอ้เครดิตดีฟรีดาวนะครับแล้วก็เรา
บ่มีเครดิตก็ออกรถอ่าหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทออกรถได้
โอ้หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทที่สามารถออกรถคันนี้ได้เลยพี่น้อง
ได้ครับรถดีใจ
ผ่อนประมาณเดือนละผ่อนประมาณเดือนละสามพันกว่าบาทพี่น้องประมาณจักปีละท่าน
อ่าสูงสุดได้แปดสิบสี่วัน
โอ้สูงสุดได้สูงสุดได้เจ็ดปีครับพี่น้องครับแปดสิบสี่งวดนะครับผู้ใดสนอกสนใจนะครับส่งเดือนสามพันกว่าบาทดาวหมื่นเก้านะครับคันเครดิตดีดาวฟรี
ที่ดาวเลย
นะครับฟรีดาวฟรีดาวนะครับ
กันนี่ก็แอร์แบ็ก
ฟรีดาวหรือดาวฟรีนี่นะครับพ่อค้ามือใหม่นะครับเพราะท่านได้เปลี่ยนบันไดพี่น้องเลย
กันนี่ก็แอร์แบ็ก เอ บี เอส เหมือนกัน
อืม
ครับนี่แอร์แบ็กฟู
แต่ว่าห่างปีสองพันสิบสองเนาะโอ้ขอท่าขอท่า
สองพันสิบสองแอร์ดิจิตอล
อืม
แอร์ตัวนี้เป็นแอร์ดิจิตอลครับ
ใส่ล้อไหม
อืม
ปรับอุณหภูมิได้เลยคือแอร์บ้านเฮา
ไม่ใช่ใช่นี่
โอ้เนาะไอ้ยังก่อนนิสสันยังก่อนตัวนี้
กด auto ครับ นิสสันนาวาร่ามี
ร้านไหนบ่
เวลา
พวงมาลัย multifunction
การที่เซเว่น
อืม
ปรับเคียงเสียงจากพวงมาลัยได้เลย
ครับ
บ่ต้องวางมือจากนี้
โอ้โอ้เครื่องเสียงดังดีเนาะเต็มเต็มเต็มขึ้นมาเลยนะครับน้องนะเอาคันนี้นี่ใหม่ๆสดๆเอี่ยมๆเหมือนกันนะครับ
แม่น ยิงเข้ามา
เขาไล่มากครับวีออสของจันร้อยครับอบตนะครับคันนี้เอาผู้ใดสนอกสนใจสองคันในมื้อนี้ขออนุญาตรีวิวสองคันนี้พี่น้องเบิ้งนะครับยามมื้อเช้าก่อนไปธุระกันนะครับมื้อนี้นะนี่ครับทะเบียนสวยๆเลยเบิ้งดาก
เออ
เบิ้งเบิ้งถ่ายเบิ้งถ่ายงามบ่
คนละขั้น
โอ้แล้วกันกดเอากดเอา <coughs> ไปได้น้องไม่บีค่าในงานบ่น้องไม่บี
โอ้ยครับแต่พนกันโอเคแล้วครับพอน
ผ่อนสามพันกว่าบาท
แม่นพวกใส่กับส่งสี่ห้าพัน
ป้อนถูก
โอ
นี่ก็เดิมรถ้บ่ขยับเหมือนกัน
เอารถนี่ขี่ดีกว่าฝนกับบ่เปียกฝน
เดิมเดิมเดิม
ว้ายขี่ดีแล้วเนาะดาวหมื่นเก้าสมมติว่าเนาะสมมติว่าดาวหมื่นเก้าบาทเขาก็ส่งเดือนละสามพันกว่าบาทผ่อนนานสูงสุดเจ็ดปีพุ่นนะ
งาม คนเรื่อยๆสบายครับไม่ต้องซีเรียสเลยครับ
เออสบายไปเรื่อยๆเดือนละสามพันสามพันสำหรับท่านที่ซ้ำเซารถซื้อซ้ำเซารถอันขี่
เอารถแพงมานี่
อ๋อเดือนละสามพันกว่าบาทเนาะ
เออเอารถมือละพันเดือนหนึ่งสามหมื่น
มือละพันครับ
ปื๊ดอันนี้ซ้ำเซารถขี่แหม
เออถือก็เซารถเบี้ยเนี่ย
โอ้เดือนละสามพันกว่าบาทเนี่ยซ้ำเซารถขี่พี่น้องแต่ว่าเซาเซาทุกเดือนแต่ว่าบัดนี้ครบปุ๊บเป็นของเฮาได้บัดนี้อันรถเซายังได้ขึ้นเขาเด้
ผมซื้อไปเขาเซาซะเนาะ
นั่น
ซื้อคักเว้ย
คันแม่นรถเฮาไปเซาเขาก็คือจังเป็นของเขาคือเก่าแต่ว่านี่เป็นรถเฮานะครับพี่น้องครับเอาเบิ่งเครื่องครับพี่น้องมานี่นี่ครับเครื่องก็ใหม่ๆนะครับนะครับโอ้คักเติบอยู่พี่น้องก็ยังใหม่ๆอยู่นะครับสวยๆงามๆเลยนะครับนี่โอ้นะครับเบิ่งน็อตเบิ่งน็อตนะครับ นะก็ ใส่ได้ครับพี่น้องครับคันนี้นะครับสำหรับท่านที่มักราคาเสียบๆเบาๆนะครับพี่น้องนะครับเครื่องตัวใดก็ท่านนี่
เครื่องอ่าพันสองร้อยซีซี
หนึ่งพันสองร้อยซีซีประหยัดน้ำมันไม่ต้องห่วง
ประหยัด ครับ ตัวนี้เป็นอีโก้ค่า
นาน
เครื่องอีโก้คาร์ประหยัด
อีโคค่าพี่น้องครับประหยัดน้ำมันอย่างดี เอา นะครับเครื่องอีโคค่านะครับพันสองร้อยซีซีนะครับคันนี้นะครับสบายๆนะครับผ่อนง่ายๆผ่อนสบายๆนะครับ เดือนละ สามพัน กว่าบาท นะครับ ดาวแค่หมื่นเก้าหรือว่าคันอยากซื้อสดกะ อ่าหนึ่งแสนเก้าหมื่นนะครับคันซื้อสดก็คือว่าเฮามีรถให้พร้อมนะครับรถเป็นหมื่นหมดละพี่น้องนะครับอ่าอบตเพิ่นว่า นะครับรถให้เป็นหมื่นเลยรถคันนี้นะครับ สองคันครับพี่น้องครับวีออสกับ นิสสันครับมื้อนี้นะครับเฮามารีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับธุรกิจไม่จัดร้อยครับคันมีเงินก็สิมาฝากเพิ่นไว้ นะครับให้เพิ่นเอามาให้ขายให้จังซี่ล่ะพี่น้องนะครับเฮาก็ เอาเป็นส่วนต่างไปนิดๆน้อยๆนะครับพอได้ค่า เราค่ายาก็ว่ากันไปนะครับนี่นะครับคุยกันกับทีมงาน นะครับอ้าวโอเคครับคลิปนี้เอาซับนี้ก็แล้วกันพี่น้องเอ๋ยนะครับไปธุระในเมืองแล้วฮะ ว้ามามาฝากช่องโอ้ ลืมลืมลืมช่องบีบีครับช่องช่องอบตก็มีตัว เพิ่นลงเรื่อยอยู่ตัวอบตก็ดี
ลงเรื่อยลงเรื่อยครับ เอาช่องวีฝากช่อง
เอาเอาเอาสองช่องสองช่องเลยฝากน้ำกันเลยเจ้าพี่น้องในเบื้อง
ส่งผมนะครับผมขอบคุณหลายๆครับผมที่มาเยี่ยมชมรถนะครับเป็นบุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับ
ครับ
ก็อย่าลืมนะครับฝากส่องผมน้ำเนยด้วยครับ บีบี
อืม
นะครับ บี บี One Man Show นะครับภาษาไทยตอนนี้ แต่ว่า เปลี่ยนเปลี่ยนซื้อว่าได้
อ่า
ว่าสิไอ้ บีบีเด็กขอนแก่นพาเที่ยวครับ
เฮ็ด เฮ็ดแนวใดก็เฮ็ดแนว
พาต้อง
พาเที่ยว
พาเที่ยวครับพาเที่ยวพาชมพากินประมาณไหนครับ
โอ้ โอเคโอเคนะครับทีมงานจัดร้อยพี่น้องครับให้เพิ่นฝากช่องแน่จักหน่อยนะครับเนาะ
ครับผม
ช่องน้องบีบีนะครับเด็กขอนแก่นพาเที่ยวเพิ่นว่านะครับโอ้ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณครับ ขอไปเบิ้งได้ครับ
นะครับ อ่า
ครับ
ของอบตก็มีตัวช่องเพิ่นอิหยังก็โฮเซลเรคคอร์ดนะครับเพิ่นเดียวเฮ็ดเกี่ยวกับดนตรีว่าอบตเพิ่นเป็นมือกีตาร์เก่านะครับพี่น้องนะครับไปอยากเบิ่งไล่ดนตรีหรือว่าอยากเบิ่ง เกี่ยวกับเพิ่น cover เพลงนะครับของอบตเพิ่นเฮ็ดกับลูกสาวเพิ่นนะครับเข้าไปเบิ่งนะพี่น้องเด้อนะครับลูกสาวเพิ่นงามเด้อบต นะครับ <coughs> cover เพลงกับลูกสาวท่านอบตนะครับใครสนอกสนใจเพิ่นเฮ็ดเป็นแบบเรียบๆง่ายๆสบายๆครับช่องเพิ่นนะครับโฮเซลเรคคอร์ดนะครับชื่อช่องเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเป็นห้องอัดพร้อม ห้องอัดดนตรีนะครับตะกี้เพิ่น เพิ่นเฮ็ด ห้องอัดก็ว่าได้นะครับผมเอาโอเคครับพี่น้องคลิปนี้ไปแล้วนะครับพี่น้องสิเข้าในเมืองแล้วนะครับ สิไปเอารถจานร้อยนะครับ เพราะว่าทางพุ่นเขาเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รถที่เขาถอยชนหน้าผมอยู่บ้านพ่อแหลมตะกี้นะครับมาตอนนี้เขาเจ้าเฮ็ดแล้วโทรมาบอกแล้วจานร้อยสิไปเอาแล้วนะครับเอาโอเคครับฝากสองคันนี้ครับพี่น้องผู้ใดสนอกสนใจติ้งหน่องเข้ามานะครับเบอร์โทรอบตนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาเบอร์โทรส่งถ่ายก่อนพี่น้องนะครับ มีเบอร์โทรพร้อมนะครับ <coughs> นี่เนาะนี่เนาะเอาละ
มันคือว่าชัดอ่ะ
นี่ครับชัดอยู่ดอกนะครับนี่ เอาเบอร์เบอร์โทรละโทรมาได้พี่น้องเด้อนะครับง่ายดีครับสายตรงต้องโทรมานะครับ
พูดอ่ะ
นี่ครับ
ไปเหรอ
นี่ครับพี่น้องครับเบอร์โทรนะครับเอาชัดเจนบ่ไหนต้องไปผมเนาะ เอาอีกครับพี่น้องครับนี่ ที่ต้นกับสองเบอร์ครับพี่น้องครับ
เสียงอย่างวะ
นี่ครับพี่น้องนั่นครับโอเค สองเบอร์เลยนะพี่น้องเด้อนะครับโทรมาได้
เปิดไฟเลย
นะครับอ่ะโอเคครับบุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับสองเบอร์นี่พี่น้องครับผู้ใดสนใจโทรมาเลยพี่น้องครับท้ายคลิป นะครับเบิ่งเบอร์โทรท้ายคลิปแล้วก็โทรมาเลยนะครับสายตรงคุยกับอบตได้เลยนะครับอ้าวโอเคครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆไปแล้วพี่น้องครับไปแล้วสวัสดีครับ สบายดีสุขๆมันๆสุขๆทุกคนครับผม